สวัสดีครับสวัสดีเอ็มกระทะไหม้ไอ้เมื่อสมัยใหม่แล้วครับวันนี้ มาหากินยามมื้อแลงกินกับ ง่ายๆตั้งเตาแล้ว ตั้งเตา ครับ กุ้งครับกุ้งกุ้งกับหมู หมูบด40 บาทสตอ อันนี้คือสตอครับ เมืองช่วงแล้วก็จะเป็น ผัดนะครับเนาะ พริก หลายๆ ตามเมืองลงไป อันนี้ก็มีนี่โคกนี่มี คืออย่างไรนี่ กลางใบกะเพรานะครับ เอาตามเมืองเลยครับ ผมเนาะตามกินกันกับเสียผัดกะเพราหรือมัน กะเพราหมู โอ้ พริกลายปานนี้แซ่บคักแล้วครับมันนี่แซ่บแล้วครับ อ่ะอันนี้ก็ไม่แนวสตอแล้วครับมันต้องเพิ่มแล้วกะปิ หนึ่งช้อน เพื่อความหอมและรสชาติครับ ตำลงไป ตำลงไปให้กันละเอียด นะครับเนาะ อ่ะเตรียมเครื่องกันเรียบร้อย ตำกันเรียบร้อยแล้วบานมา กระทะเริ่มแล้วเริ่มร้อนแล้วครับ ไป เรื่องการขัวพริก หอมครับหอมกะปิหอมใบ กะเพรา มาหมูมา หมูบด ลงไปเลย โอ้หอมหอมหอม ใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อยนะ สีสันความสวยงาม ปรุงครับปรุงรสลงไปเลย เดี๋ยวเพิ่มน้ำล้างครกสักหน่อย น้ำล้างครก มักเปียกๆครับเวลาลาดเขามันจะได้ ถึงการลาดเขานี่ แบบสุดๆครับ เริ่มปรุงกันครับมัน ใส่เลย น้ำมันหอย มาหนึ่งซอส ซอสปรุงรสราดเลยขอบกระทะ โอ้ ฝาเขียวครับ น้ำตาลตัดรสนิดๆ ชูรสหน่อยๆ แซ่บคักๆประมาณนี้ สุดๆกับชูรสนี่ครับ ใเสียมนะสูตรเด็ดครับ ใส่ซอส กับพริก เพิ่มความเผ็ด ซอสพริกประมาณ2ช้อน เผ็ดจี๊ดเลย ไปสตอ พูดได้มากสตอคำโปมๆ ต่อ โอ้ ปลาเล็กหน่อยครับราดเลยขอบกระทะ หอมจะได้ขึ้น หอมเลย กระเพรา หลายๆ มันต้องกะเพราหลายๆ เสียบก็ต้องกะเพราเนี่ยนะครับบ่ได้เสียบน้ำอย่างอื่น โอ้ หน้าตาครับ ประมาณนี้ นี่แซ่บผักหลาย เอ้ย ปิดไฟเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับบาดนี้จังน้อยนี่ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟของแซ่บๆกินนำกันครับ แซ่บนำกันนะครับเนาะเอ็มกระทะไหม้ จัดให้ แบบพิถีพิถันครับ ของเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟนี่ เสิร์ฟ หน้าตา สีสัน พอได้ครับ นี่กินกับข้าว กับเกลาก็ได้ ผู้มักก็มักครับ เอ็มกระทะไหม้สำหรับมื้อนี้ มึง กุก กุ้ง หมูผัดสะตอ กะปินะครับเนาะ กินนำกันครับแซ่บๆอร่อยๆด้วยกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ